สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องบุญเขาใหญ่สาย2นะครับ วันนี้นะครับมาตามนกคูอ่างนะครับ เจอไว้เมื่อวานนะครับ มากับเจ้าแสงเดือนนะครับ นี่นะครับเจ้าแสงเดือนนะครับอยู่ในพะเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาหมายตลาดนะครับ แถวใกล้ๆแถวผมอยู่นี่นะครับ นกคูอ่างจะอยู่โซนนี้นะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเจ้าแสงเดือนจะหมานหรือเปล่านะครับ เมื่อวานมาเจอไว้นะครับ เสียงกลางนะครับ อ่างประมาณ2 คำนะครับ เห็นครูไล่กันอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงหลังคาโน่นเนาะ วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลยนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเจ้าแสงเดือนจะมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นเจ้าแสงเดือนนะครับ ชมกันยาวๆนะครับวันนี้ครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เจ้าแสงเดือนเสร็จแล้วนะครับ นู่นนะครับ กิ่งใส่ต้นมะพร้าวนะครับ วันนี้ครับ ไม่มีต้นใส่เลยนะครับ ขันแล้วนะครับ เจ้าแสงเดือนนะครับ นู่นนะครับ เสียงขันโยนของเขานะครับ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้มาตามนกคูอ่างนะครับ อ่าง2 คำนี่นะครับ เสียงกลางนะครับ คูใส่กันหลังอยู่หลังคาบ้านเขานะครับ วันนี้มาลุ้นมาชมว่าจะ เจอตัวหรือเปล่านะครับ นก ป่าคูอ่างนะครับ นะครับ เจ้าแสงเดือนก็ขันอยู่เรื่อยๆนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะ มาหรือเปล่านะครับวันนี้ครับ เจ้าแสงเดือนนี้เล่นง่ายนะครับ บางมือก็ขันก็เรียกเลยนะครับ แถวไหนมีนกป่าเยอะๆนี่หูยิ่งชอบเลยนะครับสำหรับเจ้าแสงเดือนนะครับ แต่แถวผมอยู่นี่ต่อไล่แต่แถวเดิมๆนี่นะครับ ไปไกลไม่ได้นะครับ ออกหมายเดิมๆนะครับ หมายซ้ำๆนะครับ นกป่ารู้หมดแล้วครับ ยกเว้นแต่ว่านกขึ้นใหม่เนาะนกขึ้นมา นกขึ้นใหม่แล้วก็นกมาจากที่อื่นนะครับ นั่นนะครับแสงเดือนเรียกแล้วครับ ชมกันยาวๆนะครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ครับ นี่นะครับเจ้าแสงเดือนก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจอนกป่านะครับ ชมกันยาวๆครับวันนี้ครับ หมายแรกนะครับ นกป่าครูอ่างนะครับ นกป่ายังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่เจอนะครับ โอ้นะครับเจ้าแสงเดือนดึงแล้วนะครับ นะครับนกป่าอยู่ ในบ้านเขานู่นนะครับ นอนน่าจะนอนข้างในนู่นเลยนะครับ ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่านะครับ เสียงกลางๆนะครับหนึ่งกุกนะครับตามที่ได้ยินนะ แต่ว่าไม่รู้จะ ถูกตัวครูอ่างหรือเปล่านะครับ ชมกันยาวๆครับวันนี้ครับ โอ้มาแล้วครับ อยู่ต้นมะขามนู่นนะครับ อุ้ย นู่นนะครับเรียกอยู่ครับ แต่จะออกมาหรือเปล่านะครับ นั่นนะครับเสียงเรียกของเขาครับ โอ้นกอยู่ข้างในนู่นนะครับ น่าจะห่วงต้นข้างในนู่นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองย้ายต้นดูก่อนนะครับ หาต้นใส่ใหม่นะครับ น่าจะไม่ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปใส่ต้นมะขามนู่นนะครับ โอ้นะครับ เจ้าแสงเดือนดึงแล้วนะครับ นะครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงครูนะครับว่าจะถูกตัวหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงเรียกอย่างเดียวนะครับน่าจะใช่นะครับเสียงเรียก เสียงกลางๆนะครับ ย้ายก่อนนะครับย้ายเจ้าแสงเดือนก่อนนะครับ นู่นนะครับตอนนี้ผมย้ายมาใส่ต้นมะขามแล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ นะครับเจ้าแสงเดือนดึงอยู่นะครับ มี2ตัวนะครับ โอ้นะครับ เจ้าแสงเดือนดึงแล้วนะครับ เงียบไปแล้วครับนกป่าครับ <laughs> เพนียดลั่นแล้วครับ นก กระหลอดเหยียบคอนโอ้เสียดายครับ เดี๋ยวไป ขึ้นเพนียดใหม่ก่อนนะครับ